อยู่สายแคมปิ้งมาเป็น10 ปี เจอมาเป็นร้อยลำธาร50 กว่าดอย น้ำท่วมป่าห่าฝนลงก็เคยมาแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นพวกมึงมาเดินกันเยอะขนาดนี้เลย เกิดอะไรขึ้นวะไอ้เทลโถพี่แคมปิ้ง ปกติผมก็เดินกันอยู่แล้ว ไม่เห็นจะเยอะเลย มากันแบบเรียบง่าย มึงเดินเรียงกันมาเป็นขบวนรถทัวร์ขนาดนี้ มันเรียบง่ายยังไงนี่กูเพิ่งนั่งมา10 นาที เดินทัวร์กัน100 กว่าคนแล้ว นี่มันป่าหรือพารากอนทำไม มีพี่คนเดียวบนโลกนี้เหรอครับ ที่จะมาเดินชมนกชมไม้เล่นน้ำตกในป่าได้ คนอื่นเขาก็ทำได้เหมือนกัน เต็นท์พี่ไม่ใช่เต็นท์เดียวในโลก เดิน trail แบบผมก็กางได้นะแต่พี่ไม่รู้ มึงอย่าเรียกว่าการเดิน trail ของมึงคือการแคมปิ้งแบบกูปลายทางอาจจะเหมือนปีนให้สุดเขาขึ้นลงให้สุดห้วย ดูวิวสวยๆจากบนดอย แต่ระหว่างทางมันไม่เหมือนกันน้อง มันจะไม่เหมือนกันได้ไงลูกพี่แคมปิ้งป่าก็ป่าเดียวกันเนี่ยคือพี่จะบอกว่าพี่ต้มมาม่าจากกระติกได้คนเดียวเหรอผมก็ทำได้แล้วเผื่อหม้อผมใหญ่กว่าพี่อีกมีแรงต้มมาม่าเหรอเดินกันเหนื่อยขนาดนั้น กูนี่มีแรงทำยันต้มโค้งอ่ะมันไม่เหมือน มึงเดินกันเหงื่อโซกหน้าเขียวกันหมด กูนี่ออฟโรดขึ้นมาเลยขับสี่ด้วยแป๊บเดียวถึง <laughs> พี่แคมปิ้งติดหรูดูพวกผมนี่ได้ออกกำลังกายด้วย เดินดูอะไรนู่นนี่ไปด้วย เดินด้วยใจไปด้วยกัน แบกกันหลังหักมันลำบากไปเบ้าน้อง กระเป๋านี่คนนี่ก็ยกมาทั้งบ้าน แต่พี่มาทั้งคันเค้กแค่ไหนจะหาที่จอดอีก ผมตัวเปล่าเลย เดินด้วยสองตีนน่ะพี่ชายยุคนี้มันยุคของผม ปีนี้เขาเดิน trail กันทั้งประเทศ กระแสเสียเหงื่อกำลังมา แคมปิ้งนิ่งๆ รอปิ้งแต่ปลาเผาแบบพี่เหนื่อยสุดก็แค่ปักสมอบก ของพี่อ่ะมันเอาแล้ว พูดอะไรเกรงใจเยติกับเครื่องดริปกาแฟกูด้วย เก้ายังไง เดี๋ยวพี่ชงให้กินไหมน้อง ไม่เป็นไรพี่ ผมมีผงมัทฉะรู้จักป่ะหรือตามไม่ทันไอ้เฮียปีนี้ชงมัทฉะแล้วเหรอวะเครื่องดริปกาแฟพี่เก่าแล้วพวกผมมองอย่างกับวัตถุโบราณนี่พี่แคมป์ทำไมพี่ไม่ลองเปิดใจวะ เปิดใจมาเดิน trail กับพวกผมดิ สนุกนะ โอ้ย trail ยังมึงอะมันเหนื่อย มันร้อน มึงดูแดดประเทศไทยดิเอาหน้าเกียร์หมดแล้วกูนอนรอในเต็นท์ดีกว่า <laughs> จะกลัวทำไมแดด ยุคนี้เขามีมิลเล่แล้ว อะไรอีกอะเข้างี้เลยเหรอไอ้ป้าสำลัก tie-in มิลเล่คอลลาเจนวิตามิน บวก UV Watery Sunscreen Serum SPF 50บวก PA บวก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 กันแดดมากกว่ากันแดด เสริมกรอบป้องกันผิวชั้นสุดสำหรับผิวแพ้ง่าย ควบคุมความมันส่วนเกินที่มีฟิลเตอร์กันแดดรุ่นใหม่ 5 ชนิด โอ้กันขนาดนี้ เดี๋ยวกูไปเดินด้วยก็ได้ไป ครอบคลุมทุก UV และแสงสีฟ้า มีไฮยาเลเจนเทคโนโลยี เทคโนโลยีล่าสุดจากเกาหลี เกาหลีเลยเหรอ แล้วถ้าสาวๆอะมาเดิน trail กัน กันแดดแค่ไหนเหงื่อก็ชุ่ม ไม่ได้ถ่ายรูปสวยๆอยู่ดี ก็มีมิลเล่ Snail Bright Primer SPF 15 PA บวก Primer Everyday Use มีอีกเหรอผิวเบลอสวยได้ทุกวันไม่ง้อรองพื้น สามารถใช้ได้ทุกวัน ตัวนี้ช่วยให้เมคอัพติดทนทั้งวัน กันน้ำกันเหงื่อ และคุมมันเนื้อเกลี่ยง่าย ไม่เป็นคราบไม่อุดตันผิว ล้างออกง่าย ไม่ต้องกลัวไม่สวยไม่หล่อหรอกพี่สองตัวนี้รับจบบอมันได้ขนาดนี้แล้วเหรอวะ ว่าแต่ปีนี้เองกำลังมาจริงใช่ไหมสุดๆไปเลยแหละพี่ เดินกันเต็มป่าเลยมานั่งแอคดริปกาแฟแบบพี่ มันเบาแล้วเดี๋ยวนี้ ขิงคนแก่มันไม่เฟี้ยวหรอกนะเทล วัดกับเวทเดียวกันดีกว่าไหม